ก็มืดตึ๊ดตื๋อเลยแต่ตอนนี้
สวัสดีครับตอนนี้เป็นเวลา
ไปที่ไปจ้ะ ไปเฮ็ดงานนำแหน่ไปเที่ยวเนาะไปนำกัน
หกโมงครึ่งนะครับ ตามจริงลงหกโมงนะครับ
มามาไปซอยกันน้ำจานะจ้า
ตามจริงลงหกโมงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนาะเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็จะมืดเนาะ เถ้าแก่ก็เลยให้ลงหกโมงครึ่งนะครับ เมื่อวานตัดผักกาด เมื่อวานก็ตัดผักกาดไป
เขาบอกเรียนมาแล้ว
เป็นอาทิตย์แล้วครับผม
ยองเซโย
네, 어서 와요.
แต่ วันนี้ก็เข้าหมวด ขุดมันฝรั่งของตาอ้วนต่อเนาะ
อืม
อันนี้
คุณมันฝรั่ง
ขุดมันฝรั่งกันต่อนะครับ แต่วันนี้มาทำของพ่อใหญ่อ้วนนั่นแหละครับ ที่เห็นที่ผมถ่ายให้ดู กันบ่อยๆ เราก็จะมากินกาแฟก่อนโรงงาน
어?
ใส่งิมเลยน้องเซโยใส่งิมเลย
어? 예. 아직 안 왔어요. 누구?
ใส่งิม
사장님, 밭에. 작업.
อ๋อเออฟิลิปปินส์เนี่ย
세레스 끌고 저 아래 밭으로 가야 돼.
오늘 필리핀 와요
어?
필리핀
필리핀?
오늘
응.
안 안 와?
와.
어, 지금 와요.
응.
네.
사장님이 얘기해서 와.
네.
앉아, 커피 줄게.
อืม ดื่มกาแฟก่อนนะครับ
사 장님 커피 잡시라래. 저기 나오셨잖아.
นี่แซงยิมยองเซโย อ่าแล้วเท่าแก่อันนี้เท่าแก่พวกผม คอยไปปั่นมันฝรั่งให้ ตาอ้วนนะครับ โอ้แมวแกเลี้ยงแมวเยอะๆดู นี่ก็ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ
안녕하세요
ฟิลิปปินส์ยังไม่มาเลย แล้วฟิลิปปินส์อันวาย
아직 안 왔어, 얘는?
อืม 지금 와요
왜 안 와?
จากเหลียวมุนลาโยเหรอเนาะ
ยกเลย อันว่าชา 오늘 자요กูจะเพิ่งกดเลยปู กาแฟกินกาแฟ หืม
이 친구도 왜 안 와?
มุนลาโย
โอ้มันยังไม่ทันได้
얘 몰라.
เหงา
นี่คือเดี๋ยวเราว่าอาจิ อาจิแก้นว่า
ยังยี่สิบสองอยู่เลย
얘네들 왜 안 오지?
มันหกโมงครึ่งอะ
응?
예.
몰라요. 오다가 저 아래 중단됐나?
사모 님
มาแล้วมั้งนั่น
사모님
오겠지요 뭐.
นั่นวายโย
음.
ใช่ไหม
사모님 안 자겠지. 이 시간에 사모님이 잘 시간이야.
อืม
커피.
กินกาแฟกัน
커피, 커 피.
뭐 근데 뭐 씨,
สาม automobile สามคัน
오토바이 또 샀어?
เมีย
아빠가?
นะครับกินกาแฟก่อนนะครับ
นี่ อ่า ตอนนี้อยู่ค่ะ